มันติดลิขสิทธิ์
เอาเอาเพลงรักวันละมุกไหม
เอออันนั้นก็ได้อันนั้นอะไรก็ได้เอาเพลงอะไรก็ได้เอามาเดี๋ยวพร้อมพร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะเออเออมามามา
มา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  <coughs> แป๊บนึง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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนเดี๋ยวจำสเลก่อน
เออเออ อ่าอ่าอ่า เออเออ
scene หนึ่ง take หนึ่งเปิดตัวใส่สูท slate พร้อม action เตจิงปาเลเตปาเลเตสปิงปาเลเตปาเลเต เป็นเรื่องละ
เย้ เหตุเดียวกันจัด ใช่เหรอเขาเติมกาชาโหดเหรอก็แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นแบบ คน stream เขาก็ต้องเติมกาชาจริงๆนะ เพราะว่าเขาไม่มีเวลาฟาร์มหรอก แบบเขาก็ต้อง stream อะถูกไหมล่ะ มันไม่มีใครแบบว่าทั้งเติมทั้งฟาร์มแบบเราหรอกเว้ย
เอางี้ได้เพลงคิดมาแล้ว มันมีอยู่สองเพลงอ่ะมันเตเลเตปาเลเตตะเพลงตาเลตอ่ะกับไอ ตะมงตะวงวงวงตะวงวงอ่ะเอาเพลงไหน
อะไรขออีกที
มันมีตีติงปาเลเตปาเลเตกับตะวงวงวงตะวงวงอ่ะอันนั้นที่เขาฮิตกันอ่ะ
เออเอออันไหนก็ได้ชอบอันไหนล่ะอันนั้นเลย
เอาไม่ห้างไหมไม่ห้าง
ไม่จริงๆบอกก่อนว่าเพื่อนมันร้องเพราะกว่านี้แต่มันกลัวเองโดนนะรู้ไหม เดี๋ยวมันลิขสิทธิ์ไงมันต้อง
จริงจริงจริงหลบลิขสิทธิ์หลบ
อ๋อ
มันต้องหลบหน่อย
ลิขสิทธิ์
จุกให้เหรอโอ้ยขอบคุณนะไม่มีแกแล้วน่าจะเรื่องใหญ่ขอบคุณนะ
ใช่ใช่ใช่
<coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวต้องวอร์มลูกคอก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวเสียงมันไม่ความคุณภาพมันไม่ได้ ต้องวอร์มลูกคอก่อน <coughs> โอเคมาแล้ว อันนี้คือแบบเสียงแบบ
โมจิ
คุณภาพคุณภาพนี่ได้แน่
อันนี้เป็นคนทำ sound ของแก๊งเรานะเราลืมแนะนำไปเลย
จริงครับ เอาเพลงเวอร์ซาเช่ไหม
สักหน่อยไปเซิร์ฟให้เขาเลือกสักหน่อยไปโมจิ
เพลงเพลงแบบ <coughs> Yeah every day every night คิดถึงเธอคนเดียวได้ไหม คิดถึงเธอจนไม่แทบไม่ทำอะไรอยากมีเธอคนเดียวได้ไหม Yeah every day every night คิดถึงเธอคนเดียวได้ไหม
พอพอก่อนโมจิ
แต่ฉันยังอ๋อโอเคไม่เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์อ่ะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
เอาเท่านี้ก่อน ใช่เดี๋ยว
เสร็จ
โทษโทษ
มัน
ละเสร็จละ
โทษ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 
เสร็จละเสร็จละเสร็จละ
มันเป็นแอปดำไว้เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์
เอาเอาเพลงรักวันละมุกไหม
เอออันนั้นก็ได้อันนั้นอะไรก็ได้เอาเพลงอะไรก็ได้เอามาเดี๋ยวพร้อมพร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะเออเออมามามา
มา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  แป๊บนึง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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนเดี๋ยวจำสเลก่อน
เออเออ อ่าอ่าอ่า เออเออ
scene หนึ่ง take หนึ่งเปิดตัวใส่สูท slate พร้อม action เตจิงปาเลเตปาเลเตสปิงปาเลเตปาเลเตอิมปาเลเตปาเลเตสปิงกาเลเตปาเลเตอิงกาเลเตปาเลเตอุ้ยลั่น
<laughs> แกเอาเพลงอื่นอีกไหมล่ะ มันมีอีกนะเผื่อแกจะเอาไปเลือกเป็นแบบ
อ่าเอาเอาเพลงเอา
สักสองซีน
อ่ะ
เพลงอื่นไหมเอา
ไหม
เออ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 เพลงเพลงอื่นเพลงอื่นเพลงอื่นเรา
เพลงอื่นไหม
เออ
อีกทีอีกรอบอีกรอบอ่ะ
อ่าโอเคโอเคโอเค
อีกทีอีกที
โอเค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 
อีกเทคอีกเทคไป
น่าจะโดนจุดน้ำมันนะ
ไอเมืองไอเมือง
วงวงวงตะวงวงสมัยเบียงวงวัตะปงตะวงวัตะวงวงองตาวงวง
มีใครมีใครเล่นงัดบ้านไหมพี่
โอเคครับ เอาเอาเพลงนี้ไหมหรือเอา
มีใคร
โอเค
เพลงอื่น
เล่นงัดบ้านไหม
เดี๋ยวไปเลือกเอา
เออเออเอออันนี้แล้วกันอันนี้แล้วกัน
อยู่ไหนแบ็ค
อยู่
โอเคเพลงนี้เนาะ
ผมอยู่เบลล่างพี่ตอนเนี้ย
อันนี้อันนี้แหละอันนี้แหละโอเคไปไป
โอเคโอเคไป
ได้ไปงานบ้านไปงานบ้านงานบ้าน
ไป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 
น่าจะโดนจุดน้ำมันน้อง
อันนี้มันลดโล
ไป
ตรงตรงไหนพี่จุดไหนจุดไหน
ไหมโมจิมันเอาไม่ได้ป่ะ
ใช่รถโล
ต้องไปเปลี่ยนก่อน
เฮ้ยมันมันหกสิบโลเองป่ะคันเนี้ยถ้าจำ
โดนโดนใช่ป่ะเซอร์
ใช่ใช่มีสอง
ไม่ผิด
อืมหกสิบโล
เดี๋ยวดูน้ำหนักก่อน
ไป
หกสิบโลหกสิบโลคันนี้หกสิบโล
ไอซิตี้มันไปไหนวะพี่
อ่าใช่ใช่หกสิบโลหกสิบโลไปได้
บ้านริมทะเลพี่ขออีกสองได้ไหมมีใครมาปะ
แบ็คพี่เจแบ็ค
เจแบ็คขออีกหนึ่งน้อง
เดี๋ยวผมไปให้พี่
เซอร์เวย์โอเคมาริมทะเลตรงร้านหน้ากากนะ
ทำไมรถมันจะช้าแปลกๆเหมือนมันหนักหลังเลย
หน้าหนักหลัง ใช่หน้าหนักหลัง
เหมือนล้อหลังมันขับไม่ค่อยไปเลย
อืมหลังขวาอะไรอย่างงี้ป่ะ
อืมใช่ใช่คิดเหมือนกันเลยนี่
เออแสดงว่ารู้สึกเหมือนกันนะดิว่ารถมันเอียง
อีเวนเอ
จริงจริงจริง
้ย
แม่งเอ้ยจะเลี้ยวซ้ายทีนี้พวงมาลัยแทบหัก โอ้โหพอเลี้ยวขวาปุ๊บเลี้ยวป๋อเลย เหมือนน้ำหนักมันเทไปทางขวา
ปลอปลอเลยเหรอ
ปลอปลอ ว่าทำไมวันนี้ frame rate มันน้อยยังอ่ะวิ่งอยู่หกสิบเจ็ดสิบเอง
ก็วิ่งน้อยเหมือนกัน
สงกรานต์ไง สงกรานต์มั้งแมปมั้งเขาเขาเพิ่มไฟเพิ่มอะไรมานะ
อ่ะ อ๋อ
ไปห้องน้ำไม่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 ไหวละไม่ไหวแป๊บเออ ปวด
โอเคโอเค
เฮ้ยโหลงานหืมเว้ยงานหืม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 บ้านริมเลเจอพวกเสี่ยวบอย
มี มีบิดเปล่าพี่ เอ้ยมีมีบิดบ่อยมีบิดบ่อย ขึ้นลำอะไรเงี้ย
โหลมาด่วนเลยมาด่วนเลยเจอเจอเจอเสี่ยวเจอเสี่ยว
ใช่หรอเออเออว่ะ
ผมเนี่ยขึ้นลำรอเลย
ขึ้นปืนรอเลยนะไอ้ริมทะเล
มีใครไม่มีกระสุนไหมพี่ มีใครไม่มีกระสุนไหม
มีมี
นี่ใช่ไหม
ใครมาก่อนวะ
โมจิแต่มีคนกระซิบโคว่า แต่ซ้ายหนักร้อยห้าสิบโลเลยนะโมจิ
คืออะไรครับ โอ้คนไทย
เออนั่งยืนหลบรอเลยพี่
เดี๋ยวจะเดี๋ยว
ฮัลโหลสมศักดิ์
เดี๋ยวบอกคนใหม่ให้รู้หน่อยด้วย
มีใครเข้าใหม่ไหมพี่วันนี้
นี่ไงนี่เดนเวอร์นี่
เราต้องจับเราต้องจับมันในพี่เลยตัดอันนี้เลย
ใครอ่ะพี่
จับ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  จับให้โดนแล้วกัน
เขาเขาพี่หามันแต่ไหนอ่ะ
เก็บแบ็ค
หึ
พี่หามันแต่ไหนอ่ะ
เขามาเขามามาขอเขา อันนี้ข้าบอกเองก่อนนะเองเห็นตรงข้ามเราไหมสีเทาเนี่ยที่มายืนแอคแอคอยู่เนี่ย
อืม
คือไม่ถูกกับเราแบบสุดๆแล้วก็ปกติ
พวกเคียพวกเคีย
ปกติงานบ้านเนี่ยเขาจะไม่เล่นปืนกันแต่ตอนนี้เองขึ้นปืนรอได้เลย
อืม
ถ้าเล่นกับแก๊งนี้แก๊งเดียวนะแก๊งอื่นก็เล่นปกติ
ถ้า จับคู่แก๊งนี้ปุ๊บก็คือใส่เลยนะแบบปืนสาดเข้าไปเลยโอเคไหม
อ่า
โอเคโอเคโอเค
เชี่ยเขามีปืนด้วยเหรอพี่
โอเค
อันนี้แกไปหามันแต่ไหนนี่มีมีฮอตปืน
อันนี้ เมนปืนนะน้องเป็นแชมป์เก่านะพี่บอกก่อน
เอาเพชรเพชรอันนี้เพชรอันนี้เพชร
มีมีฮอดไหมมีฮอดไหมพัวเนาะ
เอาดี โอ้ ย
ก็คือเป็นไรอ่ะ
เออ
เสียงมึงเป็นไรอ่ะเจแบ็ค
เอามาครบเลย
ขาดแค่สวิตช์เบสน้องเอ้ย
แล้วมันมีด้วยเหรอสวิตช์เบส
เอายืม
สวิตเบด
ฮะ
ใช่มีมีไงเดี๋ยวเสกเอาไง
อ่ะฮะ
อ๋อเขาไม่เสกกับเราปกติ เขาไม่รู้
ถ้าถ้าเขาให้บอกให้ควักอาวุธเราควักปืนนี่ได้ป่าวะ ไปเจอบีบอยชิบหาย
ยัง
อ๋อไม่ใช่
มีดหมดใจเย็น มาเราเจอสีน้ำตาลเล่นปกติไม่ต้องใช้ปืนนะ
โอเค
เออน้ำตาล
มาซวยลืมเก็บของ airdrop ซวย
ลืมปืน
ชุบให้หน่อยโมจิชุบให้หน่อยเอดีเต็ม
พี่ถ้ามันชนะเล่นจบแล้วใส่เลยนะ ได้ไหม
ได้ได้เตรียมปืนรอเลยเตรียมปืนรอไว้
รอเขารอไอเนี่ย รอรอมันชุบชุบคนอีกอีกฝั่งเสร็จอะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วแล้วถ้าเราไม่ต้องปล่อยมันชุบเลยพี่
ชุบดีให้เขาชุบให้เรียบร้อยก่อน
มุมดีๆก่อนไว้ยิง จบยัง
ยังยังยัง
ยังพี่ยัง
ไปหามุมมุมสแนปยิงไอ้นี่ให้
มันมัน
หมดแล้วนะหมดแล้ว
จบละ จบละ
ชุบเสร็จยังชุบเสร็จแล้วบอกนะเดี๋ยวผมไปยิง
ยังยังยัง ยังยังยัง เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เดี๋ยวสแนปยิงข้างให้
ล้มหมดปืนล้มหมดหลังบ้าน
ลมหยดลมลมเยอะลมเยอะลมเยอะ
ไม่เอาให้เดี๋ยวเอาไม่เอาตัวไกลให้
ปืนล้มสองมัน ปืนล้มอีกปืนล้มอีกฟิตฟิตยาวฟิต
เปลี่ยนมาให้เปลี่ยนมาให้
ไม่ต้องเล่นไม้หมดนะไม่ต้องเล่นไม้หมด
ไม่ผลเลย
ปืนก่อนนะปืนก่อนนะปืนก่อนนะ
ปืนไกลล่วงปืนไกลล่วง
ปืนก่อนปืนก่อน
ฟีดให้ยาวฟีดให้ยาว ล้มอีกล้มอีกล้มอีก
ปืนปืนไกลล่วงอีกปืนไกลล่วงอีก
กดกดปืนหลังหน่อยเสื้อดำเสื้อดำ
ต้นซ้ำนะเพลงหน่อย
ล้มอีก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 
เสื้อดำหน่อยเสื้อดำหน่อย
ลงสอง
ล้มอีกล้มอีก
จะไป
ล้มนะ
กดให้หน่อยน้อง
พี่โมจิมีตัวเล็งพี่นะ
อ่าเห็นแล้วซ้าย
แยกกันนะ
ซ้ายน็อกขึ้นซ้ายล้ม
วินนี่ฟิตเตอร์นี้
กดให้หน่อย
ฟิตเตอร์นี้ รับรับรับ เอ้ยถือปืนดิคุณ ตายตาย สมัยสมัยสมัยเลยเลย
ฟีดไว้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 
รับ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 
จดหมอรอเลย เอาดี โคตรเก่งอ่ะ เออแม่งเล่นกันไกลเกิน เล่นไกลจัดเลย
ไปงั้นเลยครับน้องชาย
เหมือนกันแหละ
ไอตรงนู้นแม่งตายแม่งเล่นยากเลยเฮ้ย
ข้างในเสร็จหรือยังครับ เสร็จหรือยังครับผม
เอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลยครับ
โอเคครับ ครับ ครับ ครับผม ได้ครับ
หมอสักทีเริ่มหงุดหงิดกับหมอแล้ว
ขอบคุณมากครับ ได้ครับผมครับ ขอบคุณมากครับผม
ไล่ยากกันไปหน่อยแก้ไหม ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณครับหมอ
ครับขอบคุณครับหมอ
ครับผม ไม่เป็นไรครับ
ตาเข้าตาไหม
ไอ้โคตรตึงอ่ะเอาดีแกไม่ได้โม้แล้วนี่เรื่องแก
ปืนปืนซ้ายน็อกด้วยเมื่อกี้ออกไปทางพับจีเมื่อกี้
เรื่องแกเมนปืนอะ ของจริงว่ะของจริง
เมื่อกี้ออกไปทางพับจีเมื่อกี้
ของจริงแบบไม่อวยเมื่อกี้เห็นฝีมือละ
เดี๋ยว
ผมเห็นมันซ้ำแกเป็นชั่วโมงอ่ะเมื่อกี้อ่ะใจผมจะขาด
เฮ้ย ผมอันนี้เว้ยผมหัวผมแข็งปักอะ
ของจริงของจริง
อุ้ยเป็นเรื่องละ
ใช่